มื่อกี้นะครับเอาตัวนี้นะ Swordsman เจ็ดเจ็ด ไปลองน็อกดูนะหน้าไม้ไวมากนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยสเปคอ่ะมันเป็น ห้า ยู เนาะน้ำหนักมันเบาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวก้านเนี่ยเป็นก้านกลางหัวหนักนะครับลองน็อกดูเนี่ยโอ้โหหน้าไม้ไวมากนะครับเวลาน็อกเวลาอยู่อยู่หน้าหน้าหรือว่าแดนกลางทำได้ดีมากนะครับตัวนี้ถือว่าตีง่ายนะครับเป็นมือใหม่เนี่ยก็ถือว่า ตีได้ง่ายมากๆเพราะว่าน้ำหนัก ห้า ยู แล้วก็ หน้าไม้ไวขนาดนี้ ตีได้แน่นอนนะถ้าตัวนี้เอาไว้ตบได้ไหมจริงๆก็ตบได้นะใครอยากจะตบเนี้ยขึ้นเอ็นสูงๆเด้งๆมาตบยังไงก็ลงนะครับ ทิ่มลูกไม้เร็วๆอะไรเงี้ยตัวนี้ถือว่า ได้เปรียบมากๆนะครับในสเปคแบบไม้ไวอ่ะตัวนี้ถือว่าตีง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจไม้เล่นง่ายๆอะไรเงี้ยก็สามารถกดตัวนี้ไปเล่นได้นะครับถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่มือทั่วไปเนี่ยตีได้แน่นอนนะครับ ก็สามารถไปกดที่ตะกร้าด้านล่างตามได้เลยนะครับ